สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไกด์ไลน์ดวงชะตา ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งท้ายปี นะครับ ว่าดวงของท่านจะเป็นยังไง ในคลิปนี้ก็จะพูดถึง ดวงของชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษนี่นะครับคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ว่าดวงของท่าน จะเป็นแบบไหนเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนั้น เรามาพูดมาคุยกันนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่ สาม ธันวาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนู วันที่ สี่ ดาวอังคารย้ายเข้าราศีพิจิก ดาวพุธย้ายเข้าราศีธนู วันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีธนู วันที่ ยี่สิบห้า ดาวเกตย้ายเข้าราศีพฤษภ วันที่ ยี่สิบหก ดาวพุธย้ายเข้าราศีมังกร ซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตรนี่นะครับ ก็มีดาวอังคาร และดาวเสาร์ ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็เจ้าเดิมเจ้าเก่าก็คือดาวราหู ซึ่งดาวที่มีลีลาการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ จะส่งผลต่อชาวราศีเมษอย่างไรนั้นเรามาพูดมาคุยกันในด้านแรกนะครับ เป็นดวง ด้านการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีเมษนี่นะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าสู่ภพมรณะ ส่งผลให้ชาวราศีเมษในเดือน พฤศจิกายนนี่นะครับ มีรายจ่ายเข้ามาอยู่ตลอด นะครับ จะทำอะไร ถ้าพูดถึงในเรื่องการเงินน่ะมันก็มักจะมีปัญหาติดๆขัดๆนะครับ ส่วนในเดือนนี้ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรสถิตในภพสุภะได้ตำแหน่งมหาจักร จะส่งผลให้เรื่องการเงินของชาวราศีเมษ การเงินจะมีความมั่นคงขึ้น ได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากญาติพี่น้อง นะครับ ไม่ว่าชาวราศีเมษจะเปิดกิจการทำธุรกิจส่วนตัว ตรงนี้จะได้รับการอุดหนุนการส่งเสริม ได้เงินจากการทำงานนะครับ ด้วยความขยันด้วยความอดทน ความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง หรือมีโอกาสที่ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ท่าน ไม่ทันตั้งตัว ก็คือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ มันอาจจะนำมาซึ่งโอกาสนะในด้านการเงินให้กับท่าน นะครับโดยที่ท่านไม่ได้คาดคิดไม่ได้ฝันไม่ได้คิดว่ามันจะมา หรืออาจจะมีรายจ่ายที่เร่งด่วนเข้ามาหาท่านตรงนี้ชาวราศีเมษจึงควรที่จะมีการบริหารจัดการ นะครับบริหารจัดการในเรื่องของ การเงินให้ดี นะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนใช้จ่ายให้มาก นะครับแล้วท่านก็จะผ่านพ้นสิ่งที่เข้ามาหรืออุปสรรคที่เข้ามาได้ด้วยดี ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับในเดือนนี้ตำแหน่งของดาวลาภะหรือดาวในภพโชคลาภในภพลาภะนี่นะครับ มีดาวพฤหัสบดีจรทับลัคนา คือดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพลาภะตรงนี้จะส่งผลให้ในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่ชาวราศีเมษนี่นะครับจะได้ลาภผลหรือของฝาก นะหรือได้รับผลประโยชน์จากบุคคลที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างภูมิลำเนากับท่าน นะครับในเดือนนี้จะคิดจะทำอะไร ก็มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากเจ้านายจากผู้บังคับบัญชาคนที่ทำงานในหน่วยงานในองค์กรต่างๆ ทำโครงการต่างๆนะครับแล้วต้องการผู้สนับสนุนต้องการสปอนเซอร์นี่นะครับจากหน่วยงานจากองค์กรต่างๆท่านก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ให้การดำเนินงานโครงการของท่านสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับส่งท้ายปีของชาวราศีเมษก็จะประมาณนี้ ต่อมาในด้านที่สอง ด้านที่สองนี่เป็นดวงในเรื่องของการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ซึ่งในตอนนี้ก็ยังสถิตเป็นเกษตราธิบดีในราศีมังกร เพราะนั้นก็ยังส่งผลให้เกิดความมั่นคง นะครับด้วยความเป็นเกษตราธิบดีนี่นะครับก็ส่งผลให้การงานมีความมั่นคง มีความขยันขันแข็งธุรกิจกิจการก็ดำเนินการไปได้ด้วยดี นอกจากนี้ นะครับนอกจากนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะสถิตในภพสุภะได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้มักจะนำมาซึ่งความสวยความงามผสมผสานกับสติปัญญาความรู้ความสามารถ ส่งผลให้ชาวราศีเมษได้ทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับแฟชั่นเสื้อผ้าเครื่องสำอางต่างๆนะครับตรงนี้จะส่งผลดี หรือมีโอกาสสำหรับคนที่หางานยังไม่มีงานทำด้วยบุคลิกภาพนะครับบวกกับสติปัญญาความรู้ความสามารถของท่านจะทำให้ท่านนี่นะครับได้งาน ได้งานที่ท่านต้องการคนที่ทำงานในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนก็มีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงานใหม่ ได้รับข้อเสนอดีๆหลายๆอย่างเข้ามานะครับทำให้ชาวราศีเมษนี่ได้เลือกนะว่าจะทำอย่างไรจะเอาอันไหน ในช่วงนี้นอกจากจะมีงาน หลักมาแล้วนี่นะครับบางคนก็อาจจะมีงานพิเศษเข้ามาหรือ ได้ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีเมษได้รับผลตอบแทนนะครับในทางที่ดีในทางที่เกิดประโยชน์ ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะครับ แต่มันก็มีเรื่องที่ชาวราศีเมษจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของ การงาน นะในเรื่องของการงานหลังจากช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปนี่นะครับดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวพุธโคจรไปสถิตในภพกัมมะตรงนี้อรินะครับไปกัมมะจะส่งผลให้การงานของชาวราศีเมษอาจจะมีปัญหาติดขัดๆซึ่ง นะครับมันก็จะมีเรื่องให้ท่านได้แก้ไขปัญหาต่างๆเยอะแยะเลยทีเดียวแต่ท่านก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับด้วยความรู้ความสามารถทักษะของตัวท่านเอง และ ด้วยการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านาย นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงาน ก็จะประมาณนี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้เป็นดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักหรืออ่า ของชาวราศีเมษนี่นะครับดาวเจ้าเรือนความรักหรือดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวศุกร์หลังจากวันที่สามธันวาคมเป็นต้นไปสถิตในราศีธนูในภพสุภะ ได้ตำแหน่งมหาจักรก็ต้องบอกเลยว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีธนูนี้เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความสวยความงาม นะครับความดูดีมีเสน่ห์นะครับผสมผสานไปกับความรู้ความเก่งความฉลาด นะครับผสมผสานไปกับสติปัญญา ด้วยความ สวยงามความหล่อความเท่นะครับผสมผสานกับความเก่งนี่นะครับมันจึงทำให้ชาวราศีเมษในช่วงนี้ช่วงนี้ ดูดีมีเสน่ห์มีบุคลิกภาพที่ดี ซึ่ง มันก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามการแต่งตัวเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับต่างๆใส่แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม นะครับเข้ามาหาท่านมากมายก็เป็นโอกาส ที่ท่านจะได้พบเจอคนรัก นะครับเรียกว่าคนรักที่เข้ามาดีเลยทีเดียวนะครับไม่เจ้าชู้อยู่ในกรอบอยู่ในร่องในรอยคบกันแล้วมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานกันนะครับอันนี้สำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่ครองมีคนรักแล้ว เป็นช่วงที่ ชีวิตแฮปปี้มีความสุข ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกจุกจี้ขี้บ่นบ้างแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับท่านสามารถที่จะดูแล มีความรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคู่ครองคนรักได้นะครับ ถึงแม้บางครั้งมันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามา แต่มันก็ไม่บานปลายอะไรเพราะมีคนคอยช่วยเหลือคอยไกล่เกลี่ยทำให้ปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ผ่านพ้นไปได้ อันนี้คือดวงในเรื่องของความรัก ของชาวราศีเมษนะครับส่งท้ายปีซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไป ของชาวราศีเมษตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งท้ายปีก็จะประมาณนี้ นะครับย้ำว่าคลิปนี้เป็นการพยากรณ์การทำนายดวงการไกด์ไลน์ดวงชะตา โดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ